ผลงานวิจัยโดยศาสตราจารย์ดรพิเชษมีปัญหาเบาหวานมาเมื่อสักกี่ปีแล้วครับ4ปีที่แล้วค่ะ4ปีที่แล้วประมาณ50อ่า50ประมาณอายุ50อ่าค่ะมันมีอาการอะไรครับมีอาการเพลียอาการตอนแรกเลยคือเพลียไม่ค่อยมีแรงแล้วก็ปัสสาวะบ่อยคืนหนึ่งเป็น10ครั้งเลยค่ะแล้วมีอาการอะไรอีกฮะ ก็ตอนแรกนี่พอมันเป็นแค่นี้ก่อนก็สงสัยสงสัยแฟนบอกว่าให้ไปหาหมอเอะอให้ไปหาหมอก็เลยไปหาหมอตรวจหมอเขาพอเล่าอาการปุ๊บหมอเขาสั่งเจาะเลือดเลยจ <อ S 1> เ,ลเลจาะเลือดตรวจเจาะเลือดตรวจก็เจาะเลือดตรวจมาก็ปรากฏว่าน้าําตาลร้อยห้าสิบทีนี้คุณหมอเขาก็สั่งยาให้มาทานอืมก็ก็ไปเช็คเลือดตอนแรกก็ เดือนละครั้งตอนแรกนะฮะช่วงแรกเลยนะคะเดือนละครั้งก็มาประมาณสักปีกว่ากว่าครับค่ะพอพอปีกว่ากว่าพอย่างเข้าปีที่สองปุ๊บมันเริ่มมีอาการอาชาปีที่สองนี่เริ่มมีอาการชาอันนี้หลังจากที่หาหมอแล้วนะหาหมอแล้วค่ะกาลังทานยาหมออยู่ด้วยค่ะทานยาหมออยู่น้ําตาลลดลงไหมฮะน้ําตาลมันจะอยู่ที่ร้อยแปดสิบร้อยเจ็ดสิบร้อยี่สิบร้อยห้าสิบมันจะปน,นีตลอด อ๋อมันจะวิ่งเวียงไปไปมามาอยู่ท่านี้ขึ้นอยู่กับวิธีพฤติกรรมของเราพฤติกรรมคืออ๋อช่วงแรกไม่ไม่ค่อยทานอะไรเลยนะคะอือฮะเพราะว่ากลัวมากเป็นเบาหวานนี่ทานยาเยอะมากนะทานยาเยอะกี่เม็ดฮะของของของคุณพี่กัญชนาของพี่สี่แบบสี่แบบสี่แบบก็คือมื้อละมื้อละมื้อละสี่เม็ดะมื้อละสี่เม็ดง่ายๆมื้อละสี่เม็ดสามมื้อสามมื้อแล้วต้องให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้วย ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยและให้ลดน้ําหนักด้วยให้งดของหวานงดของหวานให้ลดน้ําหนักให้ลดน้ําหนักแล้วจะลดยังไงอ่ะก็พี่ก็พี่ไม่ค่อยทานข้าวเยอะนะครับพี่ไม่ค่อยทานข้าวเยอะแต่ว่ามันมันเป็นกรรมพันธุ์อ่ะมันอ้วนอืมอืมก็เริ่มมีอาการเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆก็หมอจยาเพิ่มอีกไหมเขาก็เปลี่ยนยาเปลี่ยนสียาเปลี่ยนีกเปลี่ยนสียาโอ้ค่ะ แต่แคราวนี้บอกคุณหมอไหมครับว่ามันเริ่มมีพร่ามัวที่ตาบอกค่ะหมอบอกอพี่บอกหมอปุ๊บหมอเขาบอกว่าถ้าคุมไม่อยู่ก็อาจจะต้องฉีดอินซูลินท่านี้พี่บอกว่ามันน้อยนะคุณหมอเพราะว่าแค่ร้อยกว่าเนี่ยมันไม่มากไม่เหมือนกับคนอื่นเลยโอ้นี่สวนหมอเลยเหรอฮะค่ะแต่อย่างกรณีนี้ก็คือคุณหมอก็ให้แต่ยาแล้วก็พี่ก็คุมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเรื่องของการบริโภคไปด้วยอตอนหลังๆเป็นหนักนะคะเป็นเป็นปัสสาวะติดเชื้อบ่อย ปัสสาวะติดเชื้อติดเชื้อบ่อยที่พี่พูดว่าบ่อยคือเดือนเว้นเดือนพี่จะเป็นเดือนเว้นเดือนแล้วอาการมันเป็นยังไงฮะคืออาการมันก็จะขัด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 แล้วก็มันมันขัดมันปวดปวดขัดขัดค่ะปวดปัสสาวะแต่ปัสสาวะได้ไม่เต็มที่ไม่เต็มที่ค่ะไม่เต็มที่พอมาตรวจหมอก็บอกว่าเป็นปัสสาวะทางเดินปัสสาวะ ต,ติดเชื้อติดเชื้อทางเดินปัสสาวะอท่าน,นี้หมอก็จะให้น้ําเกลือขวดเล็กๆแล้วก็ฉีดยาฆ่าเชื้อเข้าไปอืแล้วก็จะให้มาให้สามวันนะคะพอพอวันพอหมดขวดปุ๊บก็กลับบ้านอืพอตอนวันรุ่งขึ้นมาก็เอาบัตรมาที่ห้องฉุกเฉินแล้วก็ก็ให้อีกขวดหนึ่งขวดเล็กๆ่ะคะ่ะเอาไปทําเอาไปฉีด ฉีดเขาก็นอนให้นอนเตียงแล้วว่เหมือนให้น้ําเกลือให้น้าเกลือเหมือนให้น้ําเกลือค่ะอท่า,าทนี้พอเป็นมากๆเข้าพี่ก็ถามคุณหมอว่าคุณหมอทําไมทําไมเป็นบอยม,มันเกิดจากสาเหตุอะไรคุณหมอเขาก็พูดเหมือนเดิมเป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติของคนเป็นโรคเบาหวานเออธรรมชาติของคนเป็นเบาหวานใช,ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะเป็นความรู้กับพวกเราด้วยนะครับว่าบางคนอาจจะมีอาการเนี้ยควบคู่ตามมาด้วยนะครับก็ เพิ่มมาเรื่อยๆเพิ่มมาเรื่อยๆจากอะไรนะปัสสาวะบ่อยมาชามาตามัวมีปัสสาวะติดเชื้อรุนแรงที่สุดคือปัสสาวะติดเชื้อนี่แหละค่ะนี่แหละที่จะต้องนอนโรงพยาบาลที่นอนโรงพยาบาลแล้วครนี้กี่เดือนครั้งนะฮะเดือนเป็นเดือนเดือนเป็นเดือนเลยโอ้เป็นมาตั้งหกเจ็ดครั้งเลยนะคะถามหมอไหมถามค่ะหมอก็บอกเป็นธรรมชาติ พี่ก็ทำใจไม่ได้แล้วพี่ไม่ไปไหนแล้วพี่พี่ดูดูโทรทัศน์ดูโทรทัศน์ก็กดไปกดมากดมาคงไม่ดูตู้เย็นนะพี่ดูโทรทัศน์ก็แล้วก็ไปเจอดรเสรีครับไปเจอดเรเสรีพี่ชอบดเรเสรีมากท่านพูดอะไรพี่ก็จะไปยัดจอแต่ดรเสรีเหรอฮะคุณต้นค่ะอ๋อ คุณต้นค่ะผมจะน้อยใจอยู่นะเนี่ยถ้าบอกว่าเจอแต่แทนเสรีคนเดียวค่ะแล้วก็ไปเจอเคสเบาหวานครับไปเจอเคสเบาหวานไปเจอเคสเบาหวานเคสมะเร็งพี่จะดูทุกวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์ทุกวันศุกร์พี่จะดูอวันอังคารพี่ไม่ได้ดูเพราะันอาทิตย์กับศุกร์เนี่ยเพราะว่ามันจะหยุดสุกเา้อาทิตย์พี่จะอยู่บ้านเงี้ยอ่าอาท่า,ทาน,นี้ปุ๊บพอพี่ไปเจอพี่ก็เลยบอกแฟนบอกว่ามาเจอตรงนี้แล้วเนี่ยอยากหายเชื่อไหมดูเห็นตอนแรกโอ้ตอนแรกไม่น่าเชื่อ เพราะว่ามันใครๆก็หายใครๆก็หายเป็นมะเร็งเนี่ยมันหายเนี่ยมันไม่น่าเชื่อเลยอะค่ะมะเร็งเนี่ยโดยเฉพาะมะเร็งเนี่ยหมูทางการแพทย์เขายังบอกรักษาไม่หายเลยอ่าอ่าท่านี้เราก็ไม่เคยบอกว่าหายนะเราก็ไม่เคยบอกว่าหายท่านี้พี่ก็เอ๊พี่อยากหายพี่เลยโทรมาที่โทรทัศน์เขามีโทรศัพท์โทรศัพท์โทรมาที่โทรศัพท์มาหาคุณคุณไก่คุณไก่คุณไก่ค่ะเขาชื่อคุณ อะไรพงนลินอะไรคะ่ะพ,พงนลิตนะคะตอนนี้ก็โทรคุยกันเขาก็บอกว่ามีอาการเป็นยังไงโอ้อันนี้เขาเปิดใจพี่มากเลยเขาพูดว่ามีอาการเป็นไงคือเขารับฟังเราเลยอะคะ่ะว่าพี่ก็เลยเล่าอาการให้ฟังตั้งแต่ปีที่หนึ่งจนกระทั่งถึงปีที่สี่เลยพี่มาเจอพี่มาเจอโทรทัศน์นี่ปีที่สี่เลยนะคะเนี่ยอ,อค่ะามาเจอช่องช่องนี้นะคะ่ะทูวิชั่นทูวิชั่นแ มาเจอแล้วปีที่สี่แนะนาให้ให้ทํายังไงฮะคุณไก่ไม่แนะนําเลยคุณไก่บ้านอยู่ที่ไหนบ้านอยู่ที่ไหนถามคุณไก่ว่าบ้านคุณไก่อยู่ที่ไหนคุณไก่ะถามพี่เลยว่าบ้านอยู่ที่ไหนไอ้จริงๆแล้วเพื่ออะไรฮะเพื่อที่จะมานั่งคุยอ๋อเพื่อที่จะมานั่งคุยมาหาถึงโรงเรียนเลยอ่ามาหาถึงโรงเรียนเลยก็มานั่งคุยอุ้ยเหตุการณ์มันยาวอ่ามันยาวหลายอย่างแฟนพี่ก็เป็นเยอะครับเป็นหลายเรื่อง พูดยังไงแฟนพี่พี่กลัวเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากอันนี้ตกลงไปคุยเรื่องแฟนละทั้งแฟนทั้งพี่เลยอ่าปรึกษาอย่างพี่กลัวเรื่องเบาหวานอย่างแฟนเนี่ยเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากแต่เขาไม่ได้เป็นแต่เขาเป็นทางเดินปัสสาวะตีบคือกลัวคือกลัวอ้าวเสร็จแล้วคุณไก่บอกคุณไก่ก็มาให้ทานเลยฮะคุณไก่ให้แฟนพี่ทานบีมสีเขียวพี่ทานสีฟ้าทานสีฟ้าทานสีฟ้าเช้าสองเม็ดครับก่อนนอนสองเม็ด วันละสี่เม็ดวันละสี่เม็ดค่ะอ่าฮะเสร็จแล้วเสร็จแล้วประมาณประมาณสามสี่วันนี่มันก็จะรู้สึกกระปี้กระเป๋ามีแรงอืมีแรงมันไม่ไม่ค่อยอ่อนเพียพี่พี่ดูนะตอนแรกพี่ก็นึกว่ามันไม่น่าเป็นไปได้เนาะแต่ว่าพอพี่เจอกับตัวเองปุ๊บมันเป็นไปได้มันมันเป็นจริงๆริงมันเป็นจริงจริงและแขนชาขาชาตามัวไม่เป็นดีขึ้นเลยเหรอ ตาพี่สแจ๋วเลยนะคะแต่นี้พี่ขับรถกลางคืนได้นะคะเนี่ยอ๋ออือฮะช่วงนี้ฝนตกศาสต์เข้ามาน่ากระจกหน้ารถพี่เพ่งสันิดนึงเนี่ยพี่ก็ขับรถสบายเลยอ๋อก็ยังมีเพ่งนิดนึงนะฮะเพ่งนิดนึงเพ่งสักนิดนึงไอ้กระจกที่เปียกแห้งเลยอ๋อไม่ไม่ถึงขนาดนั้นอาจารย์นะค่นะนะ นี่ทานอยู่นานแค่ไหนนะฮะประมาณเดือนเสร็จเเดือนเสร็จเจถึงเห็นความเปลี่ยนแปลงค่ะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เห็นความเปลี่ยนแปลงก็คือพี่ไปเจาะเลือดครับพี่ไปเจาะเลือดวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนเดือนที่แล้วเนี่ยค่ะเดือนมิถุนายนพี่ไปเจาะเลือดพี่เหลือร้อยเจ็ดน้ำตาลเหลือร้อยเจ็ดลงมาเหลือร้อยเจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดนะคะอันนี้คือล่าสุดที่ตรวจล่าสุดที่ตรวจเหลือร้อยเจ็ดเหลือร้อยเจ็ด ก็ถือว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้นดีขึ้นมากเลยนอนหลับก็สบายอืไม่ไม่กังวลทํางานก็ได้ขับรถก็ได้โอนี่ถ้ายิ่งลดน้าหนักได้อีกนิดนึงนะแจ่มเลยนะแจ่มเลยค่ะแฟนจะห่วงขึ้นเลยนะค่ะครับคุณต้นครับผมอยากจะขอเสริมนิดหนึ่งคืออย่าไปติดใจกับผลิตภัณฑ์ของเรามากเกินไปจอมยนไม่ยอมลดนะฮะนะฮะเมื่ออาการของเราดีขึ้น หยุดยาทั้งหมดแล้วใช้ของเราแล้วก็รักษาระดับน้ําตาลได้แล้วก็คิดว่าจากนี้ไปสี่แคปซูลต่อวันตลอดไปไม่ควรน,นะนะถ้าหากพยายามอย่างยิ่งที่ลดอย่างรวดเร็วด,ด้วยนะแต่ว่าก็ถ้าเรามีเจาะน้ําตาลก็ตรวจมันอยู่เรื่อยๆนะครับ,รบก็เหลือเช้าหนึ่งแคปซูลก่อนนอนหนึ่งแคปซูล<ม>คือลดลงมาถ้าหากไม่ใช่เลยก็ยิ่งดีแต่ผมคิดว่าคงไม่มีเพราะว่าโอกาสมันเกิดขึ้นยากเพราะเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์นะคือช่วงนี้ช่วงนี้ก็ออกกําลังกายร่วมด้วย <ใน S 1> คือถ้าน้ําตาลลงมาอยู่ในระดับที่พอเหมาะและ้วไม่เกินคุณหมอไม่ได้จ่ายยาครับต้องทานอย่างน้อย2อง,งอ,ยองแคปซูลสแคปซูลต่อวนันครับก็คือเช้า1เม็ดก่อนนอน1เม็ดครับแล้วหลังจากนั้นก็อาจจะอาทิตย์ละสามแคปซูลอะไรก็แล้วแต่อ,อันนี้เราเราไม่มีกฎตายตัว